สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับน้อง Homeschool A-Level อีกหนึ่งคนนะคะ ที่เพิ่งเรียนจบไปแล้วก็ตอนนี้กำลังจะไปเข้ามหาวิทยาลัยปีหนึ่งที่ประเทศอังกฤษค่ะ วันนี้เดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพราวนะคะ
จ้ะน้องพราวนะ น้องพราวกำลังจะไปเรียนที่ไหนแล้วก็คณะอะไรคะ
ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวจะไปเรียนที่ University of College London UCL ค่ะคณะ
ค่ะ
Economics ค่ะ
Economics โอเค น้องพราวจะไปเรียน Economics แล้วก็ตอนนี้น้องพราวจบ Homeschool จาก Krutoo ใช่ไหมคะตอนน้องพราวเรียน
ใช่ค่ะ
Homeschool น้องพราวเรียนวิชาอะไรบ้างใน A-Level คะ
ก็พาเรียน 3 วิชาค่ะมีMath
อือหือ
แล้วก็ Econ แล้วก็ Chemistry ค่ะ
โอ้โห โอเค ทีนี้หลังจากที่น้องพราวตัดสินใจมาเรียน Homeschool A-Level ที่ Krutoo อะค่ะ planning ของน้องพราวเป็นยังไงในวันที่ตัดสินใจมาเรียนที่นี่ ระยะเวลาที่เรียนที่นี่กี่ปี
ก็ตอนที่เรียนก็เป็นระยะเวลา 1 ปีค่ะ ก็พอจบ
อือฮึ
year 12 ก็ย้ายมาที่นี่เลย แล้วก็เรียนอยู่ตอนช่วง
อือฮึ
year 13อะค่ะ
อือฮึ
ก็เรียนเป็นคอร์ส1ปีแบบ very intense มาก
อือฮึ
แต่ก็ครูสอนดีค่ะ แล้วก็เนื้อหาก็เรียนได้จบครบภายใน1ปี
เรามีการวางแผนการเรียนยังไงในหนึ่งปีที่พาวบอกว่ามัน intense คือมันเข้มข้นมากๆใช่ปะหนึ่งปีพาววางแผนยังไงบ้างคะในการเรียนหรือการสอบอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็คือเนื้อหามันคือเนื้อหา2ปีคนปกติจะเรียน2ปีแล้วก็เอามาของเราอะเอามาเรียนปีเดียวอะไรเงี้ยค่ะก็เนื้อหามันก็เรียนที่เรียนจบได้เร็วเพราะว่าเราจะเรียนกับครูแบบว่าตัวต่อตัวก็จะไปได้เร็วมากกว่าเดิมแล้วก็จะมีข้อสอบ
อืม
mock อะไรเงี้ยค่ะที่แบบทำให้เราเหมือนแบบ catch up แล้วก็แบบ revise ตลอดเวลาอะไรอย่างงี้ตลอดเวลาที่เรียน
อืมอืม โอเคถือว่าการเรียนต่อตัวตัวต่อตัวมันช่วยให้พราวหมายถึงไม่เข้าใจตรงไหนก็ไปต่อได้ค่อนข้างไวใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าพี่ถามต่อเรื่องการดูแลของการเรียน
ใช่
homeschool ที่เนี่ยพราวคิดว่าที่นี่ดีหรือว่าที่นี่ช่วยพราวยังไงในการเรียนตัวต่อตัวแบบ A level อะค่ะ
ค่ะก็อย่างแรกคือแบบคุณครูเขาก็จะรู้ว่าเรามีจุดอ่อนตรงไหนเขาก็
อือฮึ
จะแก้ไขได้ทุกจุดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้ามีคำถามก็ถามได้24ชั่วโมงเลยอะไร
อือฮึ ทำได้ 24 ชั่วโมงเลยปกติพราวทำการบ้านถึงกี่โมงถ้าเรียน
ใช่ ก็บางทีแบบแอบทำดึกก็ไม่เข้าใจก็ถามครูอะไรอย่างงี้ใช่
A level ทักครูไปครูก็ตอบอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะก็ยังตอบอยู่อะไรแบบเนี้ยค่ะก็มันก็เลยทำให้แบบการเรียนเราไปได้เร็วขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
เออ อือหือ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือครูเขาก็จะเหมือนแบบว่าช่วยเราแบบว่ามีข้อสอบแบบอาทิตย์ละครั้งสองอาทิตย์ครั้งอะไรเงี้ยค่ะเหมือนให้เราไม่ลืมเนื้อหา
อือหือ
ก็ช่วยได้เยอะเลยค่ะ
แปลว่ามีการ test พาวเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นการวางแผนการเรียน1ปีอย่างเงี้ยพาวก็ต้องมีการแบ่งสอบถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วพาวแบ่งยังไงบ้างหรือว่าที่ทีม Krutoo ช่วยในการ planning ในการวางรอบสอบของพาวยังไงบ้าง
ก็ที่ Krutoo ก็คือเขาก็จะแยกเป็น3ช่วงอะค่ะตอนที่พามาก็ปกติคนก็จะสอบช่วงเดียวตอนช่วงMay
อือฮึ
June เลยแต่ว่า
ใช่
พอสอบ3ช่วงมีตอน October January แล้วก็ May June อีกรอบมันก็เหมือนแบบช่วยแบ่งให้เนื้อหาแต่ละอันมันแบบแยกกันไปแล้วก็ทำให้เราเหมือน
อือฮึ
มีเวลาโฟกัสในแบบแต่ละแบบ subject มากขึ้นอะไรเงี้ยผลที่ออกมามันก็เลยจะแบบดีขึ้น
อืม ค่อนข้างดีใช่ไหมเหมือนเราก็แบ่งภาระงานออกไปได้เป็นหลายๆช่วงถูกไหมคะแล้วพาวเองก็อย่างที่บอกคือทำงานหนักด้วยทำงานกับครูด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มีบ้าง
มีบ้างมีบ้างนี่คืออะไรตัวเองทำงานหนักแต่
<laughs> มี <laughs> ใช่
<laughs> โอเค ได้ได้เพราะฉะนั้นการเรียน homeschool ถือว่าสำหรับพาวพาวรู้สึกยังไงบ้าง
สำหรับพาวรู้สึกว่ามันแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดอะค่ะสมมติว่าเราไม่มั่นใจในเนื้อหาตรงนี้คือครูเขาก็จะแบบจับทางเราออกว่าตรงเนี้ยเราไม่ถนัดเขาก็จะมาช่วยปรับแก้จุดที่เราไม่ถนัดอะไรเงี้ยค่ะมันก็เหมือนแบบทำให้เราเข้าใจมากขึ้น
อือฮึ อือฮึ อืม อืมแล้วนอกเหนือจากการเรียนในเนื้อหา A-level การเตรียมเข้ามหาวิทยาลัยก็สำคัญเนาะเพราะเราสมัครมหาลัยผ่านทาง
ค่ะ
UCAS ใช่ไหมคะพูดถึงการเตรียม
ใช่ค่ะ
UCAS ของพาวค่ะพาวเองทำยังไงบ้างแล้วก็ในส่วนของทีมที่
ค่ะ
consult ช่วยเหลือกันยังไงบ้างอะคะ
ค่ะก็อย่างแรกคือที่ Krutoo ก็ช่วยดูเรื่อง personal statement นะคะ
อือฮึ
ว่าคอร์สเราเนี่ยจะต้องเขียนแนวไหนเพื่อให้ดูน่าสนใจแบบเขาอยากเลือกเราเข้าไป
อืม อืม
ก็เขาก็แก้ไขกันไปหลายรอบเหมือนกันค่ะ <laughs> ใช่เหนื่อยมากตอนนั้นแต่ก็ผลออกมาก็ดีแล้วก็ได้รับการตอบรับจากมหาลัยแบบ
<laughs> อือฮึ
ทั้งหมดเลยก็รู้สึกว่ามันครูเขาก็ช่วยเหมือนให้เราแบบว่าตอบให้มหาลัยรู้สึกว่าเราเนี่ยอยากเรียนตรงนี้จริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม อืม
แล้วก็ยังมีช่วยแบบเรื่อง reference อะไรเงี้ยค่ะคุณครูก็จะช่วยเขียนว่าเราแบบว่าถนัดแบบนี้เราแบบเหมาะนะกับด้านนี้อะไรเงี้ยให้กับมหาลัยให้แบบเขา
อือฮึ
make sure ว่าเราแบบถนัดด้านนี้จริงๆแล้วเราอยากเรียนสาย
อืม
econ จริง
ใช่ เหมือนกันที่เราเรียนตัวต่อตัวกับครูด้วยมันทำให้ครูกับเราเหมือนรู้จักกันเยอะขึ้นแล้วครูเขาจะรู้ว่าอะไรคือแบบจุดแข็งของเราจุดอ่อนของเราอย่างนี้ถูกไหมเหมือนเราก็แชร์อะไรกับครูเยอะเนาะ
ๆใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
โอเคค่ะถือว่า ดีมากๆเลยที่วันนี้เผาได้มาแชร์เรื่องการเรียน homeschool ให้สุดท้ายอีกเรื่องหนึ่งที่อยากถามคือการเรียน homeschool มันทำให้พาวจัดการเวลาเก่งขึ้นไหมในการเรียนที่มันแบบต้องดูแลตัวเองค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนในวิธีการแบบ เรียนของพาวเลยแหละเพราะว่าเหมือนอยู่
อืม
homeschool ก็คือเราจะมีเวลาที่แบบว่า out of แบบ คุณครูมากขึ้นนะคะก็คือเราต้องไปจัดการเวลาตัวเอง
อือหือ อืม
ก็ส่วนใหญ่ก็ต้องแบ่งเวลาให้ถูกด้วยเพราะว่าเรียน3วิชาอย่างเงี้ยก็3วิชาต่อวันเลยส่วนใหญ่อะค่ะวันต่อมาก็งานก็ต้องส่งเพราะฉะนั้นแบบก็ต้อง
อืม อืม
manage เวลาให้ดีก็
อืม
ส่วนใหญ่เวลาเลิกเรียนค่ะก็จะมีเวลาอย่างน้อยแบบ6 โมง หลังจากนั้นอีก2-3 ชั่วโมงเนี่ยเพื่อนั่งทำงานอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เคลียร์งานให้เสร็จแล้วก็หลังจากนั้นก็พักผ่อนอะไรแบบออกกำลังกายบ้างอะไรเงี้ยค่ะไม่ให้แบบเครียดจนเกินไป
อืม อืม ดีเลยค่ะถือว่าแบบหนึ่งปีผ่านไปเหมือนตัวเองจัดการชีวิตได้ดีขึ้นถูกไหมแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเก่งขึ้นในหลายๆเรื่องด้วยดีมากเลยค่ะถือว่าดีใจที่ได้น้องพาวมาเป็นส่วนหนึ่งของ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
homeschool ของเราแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรียกว่าเข้ามหาวิทยาลัยได้เป็นมหาลัยค่อนข้าง top แล้วก็สาขาที่ค่อนข้างดีแล้วก็ตามที่พาวอยากเข้าแล้วก็ดีใจที่วันนี้เรา
ค่ะ
มีพราว
ขอบคุณค่ะ
<laughs> เป็นถือว่าเป็นแบบศิษย์เก่าของ Krutoo Homeschool เนาะสุดท้ายพราวฝากอะไรกับน้องๆที่กำลังเรียนในระบบ A level อยู่หรือน้องๆที่กำลังแบบโหทำงานหนักมากเหมือนเขาอยู่ในจุดเดียวกับพราวของปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยพราวอยากจะฝากอะไรถึงน้องอย่างเงี้ยฝากได้เลยค่ะ
อืม ก็ปีนี้มันก็อาจจะโหดนิดนึงแต่ว่ามันก็จะเป็นปีเดียวแล้วมันจะผ่านไปแล้วแบบเราก็จะรู้สึกดีมากถ้าเราผ่านมันได้แล้วก็ถ้าเราทำมันได้อย่างเงี้ยค่ะเราก็จะรู้สึกภูมิใจกับตัวเองก็หนึ่งตั้งแบบเอาให้สุดใช่
อือหือ หนึ่งตังสู้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วหลังจากนั้นมันจะสนุกมาก
แล้วก็จะแบบจะมานั่งแบบพราวในวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่จริงๆแต่ตอนที่ผ่านมาก็เหนื่อยเหมือนกันค่ะแต่ว่าเหนื่อยแล้วมันก็สำเร็จมันก็รู้สึกแบบดีใจภูมิใจค่ะ
อืม โอเคค่ะดีมากๆเลยวันนี้ขอบคุณน้องพาวนะที่มาแชร์กันแล้วก็ยังไงเดี๋ยวหลังจากนี้กลับมาคุยมาอัปเดตกันเรื่อยๆว่าเรียนมหาลัยเป็นยังไงเนาะ
ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เย้